ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพรบึง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาสีขาวดีเด่น ระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวศรีสุดาสุภี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพรบึง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพรบึง เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หมู่ ยี่สิบ ตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เปิดการสอนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนห้องเรียนสีขาวทั้งหมด หก ห้อง มาตรการด้านการป้องกัน ได้จัดกิจกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาวทั้งหมด หก ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย มีแบบสรุปผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทั้งหมด หก ห้องเรียน มีการจัดทำแผนผังคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว มีการจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนสีขาว จัดบอร์ดป้ายสัญลักษณ์ ห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด ปลอดบุหรี่ ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดสื่อลามกอนาจาร และปลอดการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาจัดทำป้ายประกาศ และมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการจัดทำโครงงานห้องเรียนสีขาว มีการกำหนดนโยบายสถานศึกษา ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการในสถานศึกษา มีการดำเนินงานจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนเชิงสร้างสรรค์ ดังนี้ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ใฝ่รู้ใฝ่เรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด สุราและบุหรี่ ณ สกรระดับตำบลทั้ง หก ตำบล โครงการสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยยาเสพติด โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตร ปลูกผักสวนครัวรอบรั้วกินเอง โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สกรระดับอำเภอไพรบึง โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โครงการฝึกทักษะอาชีพ ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักศึกษา กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมประชุมองค์กรนักศึกษา สกรระดับอำเภอไพรบึง โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เสริมสร้างคุณภาพด้านกีฬา สกรระดับอำเภอไพรบึง โครงการมหกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สกรประจำจังหวัดศรีสะเกษเกม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้น มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ตามรายงานสรุปผลการลงทะเบียนประจำภาคเรียน สถานศึกษามีการจัดทำแบบบันทึกสุขภาพของนักเรียน มีการตรวจสุขภาพ คัดกรองนักศึกษาเป็นรายภาคเรียน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลไพรบึง และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทั้ง หก ตำบล มีการคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า ได้รับความรู้จากสถานีตำรวจภูธรไพรบึง และสาธารณสุขอำเภอไพรบึง ตามโครงการสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยยาเสพติด และมีการจัดทำรายงานสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีข้อมูลการรายงานที่ปรากฏได้ว่า ไม่มีผู้ติดสารเสพติด จึงเป็นสถานศึกษาสีขาวที่ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเป็นรูปธรรม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานต้นสังกัด กระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารนำนโยบายการป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติด ไปสู่การปฏิบัติ จัดทำแผนปฏิบัติการครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และการมีส่วนร่วมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา มีแนวทางการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ และกลยุทธ์ สี่ต้องสองไม่ มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน บำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายช่วยในการบำบัดรักษาและส่งต่อ มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อดูแลรับฟังปัญหาของนักศึกษา และผู้มาใช้บริการ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆ ในการทำเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนันและการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้ง ชมรมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด เป็นการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดของสถานศึกษา โดยนำนโยบายมาปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักศึกษา และประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะดำเนินงาน คลินิกเสมารักษ์ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ ดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำสกรระดับตำบลทั้ง หก ตำบล มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย และกลยุทธ์การบริหารจัดการปัญหายาเสพติดและอบายมุขที่เป็นรูปธรรม สนองนโยบายของรัฐบาล และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อกลุ่มเป้าหมาย มีคณะกรรมการดำเนินงานและห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงาน และภาคีเครือข่าย อาทิ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอไพรบึง สถานีตำรวจภูธรไพรบึง เทศบาลตำบลไพรบึง ปกครองอำเภอไพรบึง โรงเรียนไพรบึงวิทยาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเบญจลักษ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนคูณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอราศีสไลย และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพรบึง ใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวสู่ความยั่งยืน ด้วยกลยุทธ์ พี บี เอส Model ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพ และคุณภาพการดำเนินงาน จากผลการดำเนินงานพัฒนาสถานศึกษาสีขาวสู่ความยั่งยืน ด้วยกลยุทธ์ พี บี เอส Model ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทางด้านความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยของสารเสพติด และผู้เรียนในกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มที่มีปัญหาได้รับการช่วยเหลือในการแก้ปัญหา โดยครูประจำกลุ่ม เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่วางไว้ โดยผู้เรียนมีความเข้าใจ และตระหนักถึงโทษของยาเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดและอบายมุข จากกิจกรรมที่สถานศึกษาจัดขึ้น และกิจกรรมที่ภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้น และสถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรม ในการเฝ้าระวังป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ ในกิจกรรมต่างๆ ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข